โอ้นี่กลับไปบ้านทำแบบนี้ได้ป่ะเนี่ย
ฮะ
สงวนลิขสิทธิ์ไหมเนี่ยกลับไปบ้านจะทำแบบนี้ได้ไหมหมายถึงผมอะกลับไปบ้านแล้วผมจะไปทำแบบนี้ได้ไหม
อ๋อ
สงวนลิขสิทธิ์ไหม
ไม่สวงจ้ะ
ไม่
จ้ะทำได้ทำเลย
ป้าพิณแน่ใจนะ
จ้าจ้า
โอ้แต่ผมกลัวเสือตัวนี้ยังมันโดดมาทำไงเนี่ย
แต่ก่อนมันร้องดังกว่านี้อีก
แล้ว
ทีนี้มันไฟหม้อไฟมันดับ
อ๋อ
มันก็ไม่รู้แหละมันจะอ่อนไปหรือว่า
มันกลัวป้าดิใช่ไหม
ตกบ่อยมันก็เลย
เอ้ย มันกลัวป้าพินแน่เลยฮะแนะนำตัวหน่อยที่ชื่อป้าพิน
จ้ะไป
ขายอยู่นี่ประจำ
อยู่
มาเจอได้
แม่บ้านอยู่ในศูนย์ผู้ประมง
เป็นแม่บ้านอยู่ในศูนย์
จ้ะ
ตำแหน่งแม่บ้านเลยขายหมวกราคาไม่แพงใช่ไหม
จ้ะไม่แพงหรอก
ปล้นได้ไหมปล้นได้ไหม
คนก็ไม่ได้ไม่มีเยอะหรอกมันขายวันนี้
ไม่มีเยอะอ๋อแล้วกระติกกระติบมันอันเท่าไหร่นะ
อันนี้อันสองร้อยจ้ะ
อ๋อ
ข้าวเหนียว
อ๋อ
ไม่แพงหรอกชาวบ้าน
กระเป๋านั่นใบละร้อยแล้วเสื้อล่ะเสื้อเสื้อเสื้อตัวเท่าไหร่
ตัวร้อยเจ็ดสิบ
อ๋อเสื้อตัวร้อยเจ็ดสิบลดได้ไหม
โอ้ไม่ได้ของอบจ
อ๋อ
อันนี้เสื้อกับอันนี้หมวกของอบจ
อ๋อลดได้ครับแกแกบอกขายสองร้อยแล้วลดร้อยเจ็ดสิบ
จ้ะอันนี้เนี่ยอันนี้ของแม่บ้านลดได้
อันนี้ของแม่บ้านเอง
เป็นผ้าพันคอไง
ผ้าพันคอ
เนี่ยผืนละร้อย
ผืนละร้อยอ๋อตังหมดแล้วอะทำไงอะ <laughs> ยืมยืมป้าพินก่อนได้เปล่า
ได้
ฮะ
โอนได้
โอนได้อ่ะโอนได้ซะงั้นน่ารักจริงๆเลยอ่ะป้าพินหยอกเล่นนะกลับก่อนนะครับสวัสดีครับหยอกเล่นนะหยอกเล่นนะ <laughs> โอ้โหช้าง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 โอ้ยเสือเสือเสือมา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 น่ากลัวมากช้าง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 